บ้าน A Series นะครับเป็นบ้านแนวโมเดิร์นที่เน้นความคุ้มค่า จึงเป็นที่มาของ ความเรียบง่ายนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพของการใช้งานหรือ ประสิทธิภาพของต้นทุนนะครับซึ่งมันจะทำให้ ราคาขายเนี่ย ไม่แพงจนเกินไปนะครับจนเกิดความคุ้มค่าให้แก่ผู้บริโภคได้นะครับ คำว่าประสิทธิภาพในการอยู่อาศัยนะครับผมขอขยายความนิดหนึ่งนะครับ คนที่เข้าไปใช้หรืออยู่อาศัยในบ้านเนี่ยต้องรู้สึกสบายนะครับ สัดส่วนของ ห้องนะครับหรือว่าสัดส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจริงๆเราคำนึงถึงการ ออกแบบเฟอร์นิเจอร์ ไว้แล้วในขณะที่เราออกแบบงานสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับเราคำนึงถึงงาน interior ไว้หมดแล้วนะครับอันเรื่องนี้เราก็ไม่เคยบอกลูกค้าที่ไหนมาก่อนนะครับแต่ผมจะบอกว่าฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับคำนึงเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับ ถึงจะออกมาเป็นเรื่องของห้องนะครับค่อยออกมาเป็นเรื่องของบ้านทีหลังนะครับคือดีไซน์จากข้างใน ออกมาสู่ข้างนอกนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าลูกค้า ซื้อบ้านหลังนี้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะจ้าง interior designer หรือไม่จ้าง interior designer ก็ตามนะครับ สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เตียงโต๊ะอะไรต่างๆนานาที่เรา ตั้งใจไว้ว่าเราจะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับหรือเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปเนี่ยท่านสามารถจัดวางแล้วใช้งานประโยชน์ได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับเพราะเราจัดวาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประตูหน้าต่างนะครับหัวเตียง คิดไว้หมดแล้วตั้งแต่ตอนทำนะครับ ส่วนระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าที่เรา จัดไว้เป็นมาตรฐานสำหรับบ้าน A Series ของเราหรือแบบบ้านมาตรฐานของ SC GRAND ทุกหลังนะครับจริงๆเราคำนึงถึงการใช้งานเป็นหลักผมยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับง่ายๆเรื่องของ สวิตช์ไฟ2ทาง นะครับซึ่ง ในห้องนอนอย่างเงี้ยนะครับเราเข้าไปในห้องนอนเราเปิดไฟนะครับแต่เวลาเราจะนอนเนี่ย เราก็จะต้องปิดไฟที่หัวเตียงเลยถูกไหมครับไม่ต้องลุกขึ้นมาเพื่อปิดไฟอีกทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเราเตรียมไว้ในบ้านของเราทุกหลังนะครับทุกห้องเป็นมาตรฐานด้วย ทุกห้องนอนนะครับ ไฟบันไดเหมือนกันนะครับโถงบันไดเราจะขึ้นบันไดไปชั้นบนในตอนกลางคืนเนี่ยเราก็เปิดไฟข้างล่างนะครับสวิตช์ไฟข้างล่าง ขึ้นไปปุ๊บนะครับถึงชั้นบนกำลังจะเข้าห้องนอนเราก็ปิดไฟที่ สวิตช์ไฟ ที่ชั้นบนได้เลยนะครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับอันนั้นธรรมดา เรามีเป็นมาตรฐานอยู่แล้วและแถมมาตรฐานของเราเนี่ยก็มีระบบ automatic ด้วยนะครับสามารถตั้งได้นะครับโดยระบบบ้านอัจฉริยะของเรานะครับให้เป็นเซ็นเซอร์อัตโนมัติเลยก็ได้นะครับหรือตั้งเวลาเปิดปิดก็ได้ นะครับอันนั้นคือส่วนที่มากขึ้นไปกว่าการดีไซน์มาตรฐานของเราซึ่งการดีไซน์มาตรฐานของเรา ก็เป็นมาตรฐานที่สูงกว่ามาตรฐาน ทั่วๆไป ของบ้าน ปกติธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ส่วนนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ เรามีแล้วลดความ ยุ่งยากหรือรำคาญในการใช้งานเนี่ยก็คือเรามี ปลั๊กไฟนะครับที่เราจ่าย power ให้ไม่ว่าจะเป็น โทรทัศน์นะครับ กระติกน้ำร้อนหรือแม้แต่การชาร์จโทรศัพท์ประจำวันของเรานะครับในตอนกลางคืน เราจะมีสวิตช์เพื่อควบคุมการจ่ายไฟที่ปลั๊กนั้นนะครับ ท่านสามารถเสียบ ปลั๊กเนี่ย คาทิ้งไว้ได้เลย พอจะใช้ก็แค่เปิดสวิตช์ไม่ใช้ก็แค่ปิดสวิตช์นะครับไม่ต้องถอดเข้าถอดออกพวกปลั๊กไฟต่างๆพวกปลั๊กกาน้ำปลั๊กทีวีเนี่ยนะครับไม่ถอดไม่ได้ แต่ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเป็นไงครับ พัง นะครับหรือที่ชาร์จโทรศัพท์ก็เช่นกันนะครับเรื่องนี้มันจะทำให้ ชีวิตท่านสะดวกสบายขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่ง detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยเราเตรียมไว้ให้ท่านโดยที่ท่านไม่ต้อง สั่งงานเพิ่มนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจในการใช้งานนะครับแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีสุขสบายสมค่าเงินที่เราอุตส่าห์นะครับสร้างมันขึ้นมานะครับแล้วก็เราใช้เงินอย่างคุ้มค่า คุ้มราคาที่สุดเลยนะครับ
Smart Vision, Smart Living.